ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่ อนาคตที่เลือกเอง Wonderful Kids Wonderful Days ให้ทุกวันเป็นวันของเด็ก
อ่าเดี๋ยวเรายังไม่จบนะคะเกี่ยวกับการเล่านิทานเดี๋ยวขอเชิญน้องคนถัดไปได้เลยค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ไหมครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
อ่า
ชื่ออะไรสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยอ่ะ
ชื่อปังอุ๋งค่ะ
โอ้ ไหนอายุเท่าไหร่ละคะตอนนี้
อายุสิบเอ็ดค่ะ
อ่างั้นวันนี้จะมาอ่านเรื่องอะไรคะ
โอ้โห ฮิปโปตัวใหญ่ค่ะ
อ่าเรามาฟังน้องอ่านกันเลยค่ะ
ฮิปโปตัวอ้วนใหญ่กินอะไรได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินไข่พะโล้ฟองใหญ่ ฮิปโปตัวอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินแตงโมลูกใหญ่ ฮิปโปตัวอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันว่าเจ้าฮิปโปกินส้มโอลูกใหญ่ ฮิปโป ตัวอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินตะโก้อันใหญ่ ฮิปโปตัวอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินเย็นตาโฟชามใหญ่ ฮิปโปตัวอ้วนใหญ่ดื่มอะไรถึงได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปดื่มนมแก้วโตใหญ่ ฮิปโปตัวอ้วนใหญ่กิน สัดส่วนใหม่ในจานโต ข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่ง โอ้โห ผักส่วน ผักสองส่วนไชโยพอดี พอดี
อ่า
เอ้ยเก่งมาก
อ่านได้คล่องแคล่วมากๆเลยล่ะค่ะ
หิวอ่ะฮิปโปพายหิวแล้วขอบคุณนะคะเก่งมากเก่งมาก
ใช่ ใช่แล้วขอบคุณนะคะ